สองขา
อันปีกไก่นี่ มันบ่แม่นปีกไก่นี่ มาสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคนมื้อนี้กินแหมบแหมบไม่เด้อพี่น้องเพราะว่าไฟเพิ่นต่ำมา ย่างไก่ เอ่อหมูย่อพี่น้องจ้ามากินน้ำกัน แล้วก็ลาบหมู สูตรผีบอก ตำแตงยกบ่ได้น้ำหลาย
อืม
อันนี้ปลาหางปลากระเบน พี่น้องจ๋ามาข้าวเหนียวจวดๆเมี่ยน แสบลืมผัวนัวลืมสู่คือเก่าพี่น้องมาเมี่ยนน้ำกัน กินเบิดนี่กับพาน้องไปเรียนวัดเฮา
ลาบสูตรหยังก็สูตรพี่บ้า
เอาเลย
สูตรผีบอก
เอารถเอาซ่อนนี่เลยบ่ต้องกลางดอก
ลาบลาบหมูสูตรผีบอก
ตักเลย
เอาหลด
ซ่อน
บ่ต้องกลางอะล่ะ
อืม
เคียงบ่เล็กซุ
อืม
อีบ่เคียงเด้
บ่มีกลางละ
เพื่อยังไม่ก็ได้ให้เพื่อนั่งถึงยังกิน
ซิมกันนะ
เออ
น้ำบ่ได้ซิมแต่นี่ขอบอก
เตรียม ยังไม่อิ่มปะมามามายังไม่อิ่ม
ดักนาวเบิดพอดีหาไง
เอากินเคลียร์มา
อืม
เติมหน่อย
ย้อนมา บักนาวเบิดพอดีได้นี่หาไง
นั่นปะ
แม่น
ๆไม่
ตำหมึกแตงกับแซ่บพี่น้อง
อืมตำแตงแซ่บ
อืม แต่แนวแซ่บๆ
อืม หอมนี่ก็บ่มักดี
แซ่บอยู่แต่เผ็ดแต่ตำหมึกแตงแต่ก็กินคือเก่า
อืม
อยากกินแบบว่าซวงๆปวดหัวไหมอื้อๆอื่นๆ
มา
อันนี้มันมีสีสันแดงเผ็ดอยู่ด้วย
ยาง ไปเอาบักพริกก่อน
อืม
โอ้
เผ็ดเด้อ
เผ็ดอยู่
เดี๋ยวนี่พอดีมันยกไป
แบบออกสองหูเลย
เอาตักมาตอนหนึ่ง
เฮ็ดหยัง
เฮ้ยแบบแรง
ตำแตง
เฮ็ดตำแตงบ่
จ้ะ
แต่เจ้าไก่บอก
บอกเกี่ยว
ก็แปลว่า
มันบ่ค่อยเผ็ด
อันนี้ให้มันฟู
อืม
เอาใกล้เครื่อง
แบบ
เย็นแขว
กินกับไอ้ใส่กรอบเขาเนาะ
ลาบหมู หนังเยอะๆภาพยนตร์เยอะๆ
เอาพักวะ
เปิดแน่ให้ป่ายังยอม
ขนมจีนเพิ่นมากินกับหยัง
เอามาหนึ่ง
นะ
อืมเพราะว่าทางคือบ่เผ็ดคักอยู่ติ
เนื้อจอกก็ว่า
อืม
อืม
อาหารเศร้า
อืม
แม่มาไก่บ่
เอาเลย สองขา
อันปีกไก่นี่ มันบ่แม่นปีกไก่นี่อุ้ย
อืม
มันบ่แม่นปีกไก่นะมันเอิ้นปีกนกเอ้า <laughs> ปีกนกพี่น้อง
นกกระทาเนาะ
อืม
อืม
ไก่บ่ทันใหญ่ก็ไปเอามาเฮ็ด
อืม มัน
อืม
มีแต่แนวแสบๆพี่น้อง
มันจะเจอไส้ข้อบดินอีก
อืม
บ้านเจ้ามีบ่นั่น
กงจัก
แสบผัวนัวลืมสู่
อืมเอามีบ้านแม่บ่มี
กงจัก
บ้านแม่มันจะปลาแดกกับปลากระป๋อง
มันนอกแล้ว
อันนะ
อีแม่บ่มี
ปลาหนอกได้ค่ะไปอยู่ในป่าเนาะ
หมูจักปาน
เอาก็บอกเออปลาว่องเนาะ
อืมปลาวง
แต่เพิ่นเอาไอ้ปลากระเบนไม่ใช่ไม่ปลากระเบนป่ะ
เธอแรกว่าปลาดาวเนี่ย
หางปลากระเบน
พี่ก็เอินไปดาว
อืมว่าปลาดาว ไปหาเบังลูก นึกว่ามันจะเป็นโตจังซี่เลยเด้ เอ๊ะเขาก็มาแผ่แผ่มา
เออหางปลากระเบนแล้วเขามาแผ่
อืม
อืม
เข้าใจแต่ปลาดาวสถิหีบ
กรอบ
อืมเขาคือว่าปลาดาวมาจากไหนเนาะ
สะใจ
เอาตอนเขาจับขึ้นมามันก็บอกคือแต่มันก็คือ
อืม
ตำบักแตงนี่ สุดจิตจัดมาก
ครับ
เผ็ด เผ็ดแซ่บ
กินแล้วย่างไปหอดเครื่องทางน่ะ
แม่กิน เต็มโต๊ะพี่น้อง น้ำจืดกระดูก บุ้ยกรอบ
แบบแคบหมู
กรอบคัก ปันกินแคบหมู
มันก็เข้ม
บ่เค็มค่ะ
กำลังดี
ถ้ากินเลยน่ะกินมั้ง
ให้กินเลยหนึ่งเค็ม
งั้นถ้ากินกับเขาวพอดี
อยากกินกัน อืม
เนี่ยนึกถึงใบเขานะยางไปหน้าหอดหน้าพอดีอืมใบหนึ่งเพิ่ม
ฮ้อนๆเนาะ
เพื่อสิปิ้งแล้วอิ่มพอดี
ป่านักเลงมาอยู่บ้านเขาน่ะอืม
เนี่ยปลาจีโก้
อืม
ใบเขายางน้ำพัง
อืม
ปั่นเขาซ้ำกับปั่น ไปหอดเทียงหน้าเริ่มต้นกินไม่พอดี
คือมาแสบแท้ นี่ว่าหิวว่ะ
บ่ายสองถึงเสียปะเนี่ย
เออ
อืม ตอนนั้นมันเสาร์อยู่ไง นี่ละประมาณนี้แหละ
อืม อืม
เมื่อคืนนี้เขามีคอนเสิร์ตมาสิพี่มีนักร้อง
กินแล้วก็ฮือ กินแล้วก็ฮือ
นี่ถูกวันศุกร์
อืม
ศุกร์เสาร์ นี่ถูกศุกร์เสาร์ เทยี่สิบอะเติมเติมอีก
อืม
แบบประหยัด
จะมีน้ำซุปสดคือแซ่บเนาะ
มันมันอะแต่
บอกไม่ต้องตั้งละ
มันบ่มีหม่องตั้ง
อืมของตั้งก็ได้ยกออก
ถ้าว่าสิได้ขนมจีนได้ออกอ่ะ
เอาออกวันละ นี่จังได เดี๋ยวออกเลย
เอาผักกาดให้ป้านั่นดิ
ก็มีน้ำซุปน่ะกินไปได้มันเผ็ด
เอาหลายบ่
สูตรของเราแบบนี้
มันเป็นหอม
บ่
น้ำซุปก็แซ่บ
ๆอืม
ทำไม
อ่อนๆเนี่ยหวานๆ
สดกันนี่บ่ได้เลยล่ะ
น้ำตาแตก
อืม
แต่กินเผ็ดมื้อนั้นน่ะฮ้อนในเบิดปากเผ็ดแห้งอีหลีเผ็ดแห้งอีหลีมื้อนั้น ตำบักหุ่ง
เมื่อต้อยแวะเอาน้ำมาให้เฮ็ดน้ำยาขนมจีนให้มัน มันบอกว่า มันตันดัง
อืม
ตอนนั้นเฮาบ่เผ็ดหรอกว่าแต่นางอะเผ็ด เพราะว่านางอมไอ้ยาอม
อ๋อ
มันได้ปะไอ้
อืม
บาง
ไม่ว่าแหละ
ไม่เผ็ด
เผ็ด
เพิ่นเลยบ่มามื้อนี้เพิ่นมาเพิ่นมาแล้ว
แม่ไก่เหรอ
เอาเพื่อนสาวอัน อันเห็นใจเพื่อนสาวเพื่อนสาวเฮ็ดงานหลายแล้วบ่ซอย
มันนี่วันอาทิตย์เด้
อืม
อืมจากเพื่อนสาวเมื่อย
มันก็มาเมย
อืม
หืม น้ำมูเย็นแล้วว่ามันหยำมันกระติก ว่ามันหยำดังในรถ
เอาเลยเหรอ
แล้วถ้าจะ
นะ
แล้วถ้าแล้วถ้าจะเปื่อยแห้ง
ยัง อืม
อืม
บอกเขาให้ไปมาแล้วนะเปื่อยแห้ง
แล้วมันก็เลยหยำถือใจผู้มักหยำอยู่ อืม อยากกินหลายๆคนพี่น้อง
มันชอบแบบว่า บ้านเฮาเพิ่นสิลาบนะคะ งานบุญเพิ่นลาบดิบนะแต่ว่าเพิ่น
อืม
อืม
ลวกเครื่องในลวกหยังแล้ว
อืมอืม
อ๋ออ๋อ
เราเฮาเอามาคั่วใส่น้ำมันไหมแซ่บแซ่บ
อืม
แล้วกันมันจะแบบว่าเอาบักนาวมาคั่น แล้วน้ำมันออกนะ
ดิบๆไปเหรอ
อืม
บีบน้ำออก
นั่นแล้วเพิ่นบีบน้ำออกแล้วเพิ่นเฮ็ด แต่เขาก็ไปขั่วคือเก่า
เนี่ย แม่นขัวกินอยู่
อืม
ดิบๆจังได้พี่ก็บ่กินเลย
ดับเด้มันบอก
หมูดับ
คนเหนือมักกินเนาะ
อืม
อืม
อืม เลือดแปลงมาเพิ่นกินกัน
โรคหูดับ
อืม
อืม
กินดิบอ่ะ
กินก็กินได้
ตั้งแต่เกิดมากินเทียเดียวอยู่ดอน
ไม่เคยกินเลย
ตอนน้อยๆเขาเลยกินเลยเคยซิม
ทำไมก็กิน
บ่เคยกินเลยล่ะ
เพิ่นว่าบำรุงเลือดบ่เพิ่นว่านะ
โอ้
อันเฮ็ดแล้วมันเป็นได้กินเทียเดียวแล้วก็บ่กินอีกเลย
ตัว ตัวเขากิน แม่น
คือซ้ำผู้เฒ่าตัวกิน
บ่แม่นน่ะบ่มัก
กินยังมา
อืม
อืม
เพิ่นตัวกิน
พี่น้อง พอแล้วล่ะสำหรับคลิปนี้หรือพอกันคลิปไหมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสาวไทยไกลบ้าน Channel ได้เด้อพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ